ครับ พบกับช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม มาดูภารกิจน้องพีนะครับผม จะเอาบักหล่าเข้านอนนะครับผม มาดูบักหล่าจะยอมนอนบนที่นอนหรือเปล่านะครับผม จะเอาบักหล่าเข้านอนได้หรือเปล่านะครับผม มาดูกันนะครับผมแม่ๆ ตอนนี้บักหล่ากกแม่แล้วตอนนี้ <laughs> บักหล่ากกแม่แล้วนะครับผม ส่วนน้องพีก็เตรียมที่นอน เตรียมที่นอนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นอนรอบักหล่ากินนมเสร็จก่อนนะครับผม เอ้ย บักหล่าหิวนม บักหล่าหิวนม ว้าย ชื่นใจ เอ้ย ชื่นใจ ยังไม่พอ เอาอีกรอบบักหล่า ยังไม่พอ เพิ่มพลังก่อน ชาร์จแบตให้เต็มก่อน ก่อนที่จะไปสนุกกันต้องชาร์จแบตให้เต็มก่อนบักหล่า เอา เพิ่มพลังก่อน <laughs> เฮ้ย พอหรือยัง พอยังบักหล่า พอยัง โอ้ ยังไม่พอ ลูกผู้ชายต้องนับสาม เอา ลูกผู้ชายต้องนับสามบักหล่า อันนี้รอบที่สามแล้วบักหล่า โอ้โห แม่ใบเตยก็ยืนนิ่งมากเลย เอา ยืนนิ่งให้บักหล่าดื่มนมอย่างเต็มอิ่ม กินเยอะๆ นะลูก จะได้โตเร็วๆ ครับ บักหล่าจะกินเยอะๆ นะครับ บักหล่าอยากไปเล่นกับพี่พีแล้วครับ นี่ เติมพลังเต็มที่แล้วนะครับผมบักหล่า อุ้ย สามไม่ใช่บักหล่า บักหล่าต้องสี่ นี่ ครั้งที่สี่บักหล่า ครั้งที่สามไม่ใช่บักหล่า <laughs> ต้องเป็นสี่รอบนะครับผมบักหล่า เอาเต็มที่เลยบักหล่า เอา โอ้โห ฟินมากเลยบักหล่า <laughs> ดื่มนมด้วย กว่างหูไปด้วย เฮ้ย เฮ้ย เป็นไร เป็นไรบักหล่า อุ้ย สำลักน้ำนม <laughs> โอ้ย สำลักนม เอา สี่ไม่ใช่บักหล่า ต้องห้า อุ้ย ห้ารอบแล้วบักหล่า เอา ห้ารอบแล้วทีนี้ กี่ลิตรแล้วบักหล่า <laughs> บักหล่า จักลิตรแล้วลูก ฮะ จักลิตรแล้วนี่ <laughs> เอาว่าท่านพ่อบอกบักหล่า อุ้ย น้ำนมไหลจากเลย แม่ใบเตยน้ำนมไหลจากเลย โอ้ ห้ารอบไม่พอ เอารอบที่หก เอารอบที่หกแล้วบัดนี้ เอารอบที่หกแล้วตอนนี้ โอ้ เต็มถัง <laughs> ชาร์จแบตเต็มถังแล้วบักหล่าบัดนี้ หกรอบแล้วบัดนี้ เพิ่มพลังนะครับผมให้เต็มถัง จะได้เล่นกับพี่พีไป บักหล่าเต็มถังแล้วครับพี่พีพร้อมแล้ว พี่พีพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับพี่พีพร้อมแล้วครับบักหล่าพร้อมแล้ว บักหล่าพร้อมแล้ว จะเอาบักหล่าเข้านอนได้หรือเปล่าเนาะนะครับผมพี่พี เฮ้ยไปแล้วครับ ผมชาร์จแบตเต็มที่แล้วเฮ้ยผมชาร์จแบตเต็มถังแล้วครับผมพี่พี ผมชาร์จแบตเต็มที่แล้วตอนนี้หนังตาหย่อนแล้วนะครับผมพี่พี <laughs> บักหล่าหนังตาหย่อนแล้วนะครับ เฮ้ย ไหนตรงไหนจะให้นอนตรงไหน จะให้นอนตรงไหนครับผมพี่พี จะให้บักหล่านอนตรงไหนครับ เฮ้ยซ้ายขวา เอาโอ้ยคือมันนุ่มแท้คือมันนุ่มแท้ เฮ้ยที่นอนบักหล่าคือมันนุ่มแท้ โอ้ สินอนบ่บักหล่าสินอนบ่บักหล่า ชาร์จแบตเต็มที่แล้วบักหล่า
มานอนลงมา นอนลงมา
อุ้ยอุ้ยจะเอานอนได้หรือเปล่าเนาะภารกิจน้องพีเอาสิเอาบักหล่านอนได้บ่เอา เอา <laughs> ขึ้นที่นอนแล้ว อุ้ยง่วงยังครับ ง่วงยังครับ ง่วงหรือยัง <laughs> อ้าว โอ้โหขึ้นที่นอน ขึ้นที่นอนมาคนชนคอกเฉยเลยบักหล่าเอาเอากัดแล้วมันสิกัดคอกแล้วมันมีแขวแล้วบ่ หาบักหล่าเฮ้ยคันแขวเฮ้ยคันแขวแขวบักหล่าสิเกิดออกแล้ว แขวสิออกง่าสิออกแล้วบัดนี้เอาคันแขวหลายอื้ออื้อคันแขวหลายอื้ออื้ออื้อดื่มนมแล้วทรงพลังดื่มนมแล้วทรงพลัง <laughs> ดื่มนมแล้วทรงพลังนะบักหล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้ย เนาะทรงพลังจริงๆนะครับผมบักหล่าเนี่ย เป็นจะไดบักหล่าแตกบ่กัดแตกบ่นะ <laughs> แขวสิออกบ่บักหล่าเฮ้ยคันแขวคือสิคันแขวเนาะคือสิคันแขวหลาย คือสิคันแขวหลายแขวสิเกิดง่าสิออกเนาะ คือสิคันแขวหลาย เฮ้ยสิไปไสบักหล่าสิไปไสฮะสิเอาบักหล่านอนได้บ่ พี่พีพี่พีอ้าวโอ้โหรอดูความสามารถพีพีเอาสิเอาบักหล่านอนได้บ่นี่เอา เอาเฮ็ดเบิ่งลองเบิ่งเอาลองเบิ่ง <laughs> ลองเบิ่งเอาตบดากแล้วบัดนี้เอาตบดากแล้วบัดนี้เอา ตบดากแล้วบัดนี้เอา เอาสินอนบ่ <laughs> ขึ้นที่นอนแล้วบัดนี้เอาบักหล่าคือบ่นอน เอ้ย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  เอ้ยคันแขวคันแขวตัวบักหล่าคันแขวตัวนี้บักหล่าคันแขวตัวนี้อุ้ยบักหล่าคันแขวตัวนี้อุ้ย <laughs> คันแขวแขวสิออกแล้วแขวสิออกแล้วง่าสิออกแล้วบัดนี้เอา โอ้โห โอ้โหง่าสิออกแล้วตัวนี้ เด็กชนเนาะเด็กชนเนาะบ่แม่นเด็กบุรีรัมย์เลยนี่เด็กชนเด้อบักหลา ส้นเก่งขนาดเลยเอา ส้นแต่คอกเอาส้นคนละบัดนี้ทั้งศอกทั้งคนละบักหลาเอา เฮ้ยเฮ้ยเพิ่นขั้นแขวเด้อุ้ยนั่นว่าแล้ว <laughs> เออโอ้ โอ้เด็กชนตัวนี้โอ้ <laughs> เด็กชนตัวนี้บักหลาโอ้ย ผมยังไม่ง่วงครับพี่ปีผมยังไม่ง่วงครับ ผมยังไม่ง่วงครับพี่ปีผมยังไม่ง่วงครับมาเร็วมาเร็ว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 ตาตั้งเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาที่นอนนุ่มๆของใครเอ่ย ที่นอนนุ่มๆของใครเอ่ยของบักหลาเองบักหลาอบบุญเอง ที่นอนผมครับพี่ปีที่นอนผมครับ ที่นอนผมครับเฮ้ยเฮ้ยที่นอนผมครับ เฮ้ยเฮ้ยผมยังไม่ง่วงครับ ผมยังไม่ง่วงครับพี่ปี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกกแม่คือมากกแม่จังสันฮะบักหลาคือมากกแม่จังสัน โอ้ โอ้สงสัยพี่พีจะยอมแพ้ ยอมแพ้หรือยังครับพี่พี โอ้ยังไม่ยอมแพ้ทำยังไงทีนี้ ทำยังไงจะเอาบักหลาไปนอนได้ อะไรนะ ใช้วิธีลับอย่างไรเหรอ จับน้องเอาลงเหรอเอาจับยังไงล่ะ จับยังไงครับ โอ้บักหลาไม่ยอม บักหลาไม่ยอมนอนแล้วทีนี้ทำไง โอ้ต้องกล่อมน้องเหรอเอากล่อมเอาบักหลาไปให้กล่อมแล้ว เอาบักหลาไปให้กล่อมแล้ว จะกล่อมน้องยังไงให้หลับเอา จะกล่อมน้องยังไงให้นอนเอาลองดู เอาลองดู จะกล่อมบักหลายังไงให้นอนเอา เฮ้ยเฮ้ย บักหลาวันนี้ชาร์จแบตเต็มที่เลย <laughs> เอาจะหลับแล้วจะหลับแล้วจะหลับแล้ว เอาบักหลายอมแล้วเอาบักหลายอมนอนแล้วเอา ผมง่วงแล้วครับพี่ปีครับ ผมง่วงแล้วครับพี่ปีครับ ผมอยากนอนแล้วครับพี่ปีครับ อุ้ยอุ้ยผมอยากนอนแล้ว บักหลาอบบุญอยากนอนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะกล่อมน้องยังไงทีนี้เอากล่อมน้องยังไงให้หลับเอาอุ้ย ตูดชี้ฟ้าแล้วโอ้ยตูดชี้ฟ้าแล้ว อุ้ยตูดชี้ฟ้าแล้วพลิกตัวเองไม่ได้พลิกตัวเองไม่ได้อุ้ย อุ้ยจะลงแล้ว อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมแค่นอนเล่นครับ ผมแค่นอนเล่นเฉยๆครับ ผมแค่นอนเล่นเฉยๆครับ โอ้โห นึกว่าจะนอนไม่นอนเอามาใหม่แล้วเอามาใหม่แล้วพี่ๆ ภารกิจพี่ๆจะสำเร็จหรือเปล่า บักหลาโอม บักหลาโอมจะยอมหรือเปล่า จะยอมหลับหรือเปล่าบักหล่าโอมอุ้ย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  เฮ้ย โอ้โหบักหล่าโอมจะยอมนอนหรือเปล่าบักหล่าโอม อุ้ยอุ้ยคันแขวคันแขวโอ้ยแขวบักหล่าสิเกิดแล้วง่าสิออกแล้วบัดนี้โอ้ยคันแขวหลายโอ้คันแขวบักคักเลยบัดนี้คันแขวบักคักเลยบัดนี้อุ้ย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 ดื่มนมแล้วทรงพลังดื่มนมแล้วทรงพลังบักหล่า <laughs> ดื่มนมแล้วทรงพลังบักหล่าเอ้า ปีนข้อกล่อมก็มีนะครับผม พีพี <laughs> ปีนข้อกล่อมบักหล่าก็มีคุณตาจับไว้คุณตาจับไว้เบรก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 คุณตาจับไว้เอาคุณตาสีซอยแล้วบัดนี้ สีซอยแล้วสีซอยแล้วโอ้ยสีซอยแล้ว จะช่วยพีพีกล่อมหลานแล้วบัดนี้เอา พีพีเอาไม่อยู่แล้ว <laughs> โอ้ยดันไว้ดันไว้บักหลาไม่ยอมบักหลาไม่ยอมดันไว้บักหลาไม่ยอม <laughs> จะเอาเข้านอนได้หรือเปล่าโอ้ยโอ้โห คุกเข่าคุกเข่าคุกเข่าเลยอุ้ยมามาบักหลามาอุ้ยอุ้ยอุ้ยละอุ้ยอุ้ยละอุ้ยอุ้ยละอุ้ย อุ้ยละอุ้ย โอ้โห ภารกิจนะครับผมเกือบจะทำได้นะครับผมภารกิจน้องพีเกือบจะทำได้แล้วตะกี้เกือบหลับแล้วนะครับผม เกือบจะนอนให้แล้วนะครับผม อุ้ยสินอนในบอบันนี้ เอาพี่พีจะทำยังไง จะร้องเพลงอะไร ให้บักหลาฟังบักหลาถึงจะยอมนอนเฮ้ยมามาหลามามาหลามามาหลามา <laughs> โอ้โหจะหลับได้ไง บักหลาเติมแบตเต็มถังแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจะนอนแล้ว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  โอ้โหบทสีนอนก็นอนง่ายๆเนาะโอ้ย ร้องเพลงอะไรให้อาลาฟัง ฮะ อาลาโอบบุญอุ้ยบัดสีนอนก็นอนง่ายๆนะโอ้ย พี่ทั้งสุขทั้งอยู่ <laughs> ทั้งดันทั้งรูปเนาะโอ้ยเนาะ กลัวสีนอนได้เนาะโอ้ยบักหลาโอบบุญ โอ้ยยอมนอนแหละตัวนี้โอ้ภารกิจนี้ถือว่าสำเร็จนะครับผม พี่พีสามารถเอาบักหลาโอบบุญเข้านอนได้นะครับผมภารกิจนี้ถือว่าสำเร็จนะครับผมโอ้บักหลาเก่งจังเลยนะครับผม ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวน้องใบเตยช้างน่ารักด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลับจริงหลับปลอมนี่ปักลาหลับจริงหลับปลอมนี่ปักลา <laughs> บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับผม